หุ่นแป๊ะจนหนุ่มๆต้องยอม ศิธา ทิวารีฟิตเกินวัยแล้วทำให้เรารู้ว่าการดูแลตัวเองไม่มีวันหมดอายุ แด๊ดดี้ปุ่นหรือศิธา ทิวารีทำโซเชียลฮือฮาอีกครั้งกับรูปภาพของเขาในโครงการโปรเจกต์ลีนร่างทอง 3 เดือนที่แสดงถึงความฟิตและสุขภาพที่ดีอย่างตอบแทนพี่ปุ่นศิธาเริ่มต้นฟิตร่างในวัย 60 ปี และมีผลลัพธ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจจากการลดไขมันลงจาก 25% เหลือเพียง 15% และยังตั้งเป้าหมายให้ลีนต่อให้ถึง 12% ในเดือนหน้าก็เลยได้รับการตอบรับจากแฟนคลับและชาวโซเชียลที่เป็นอย่างมาก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของการโชว์หุ่นเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าการดูแลตัวเองไม่มีวันหมดอายุวัย 61 ปีก็ยังสามารถมีร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพดีได้จริงๆแล้ววัยไม่ใช่เลขแห่งความชราแต่เป็นจุดเริ่มต้นของพลังใหม่ที่ทั้งแข็งแรงหล่อและมีวินัยกว่าเดิม แต่ถ้าพูดถึงวัยรุ่นและวัยผ่านไปคงจะเป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันมากจริงหรือไม่การดูแลตัวเองและมีชีวิตที่สุขภาพดีคือเรื่องที่สำคัญมากในชีวิตทำให้เราได้เห็นว่าวัยไม่ใช่เรื่องของเลขหรือจำกัดอะไรกลับคือเรื่องของการเลือกที่เราเลือกให้กับชีวิตเอง และนี่คือเรื่องราวของศิธา ทิวารีที่เริ่มต้นจากนักบินและเป็นนักการเมืองเต็มตัวจนถึงการเป็นแด๊ดดี้แห่งชาติที่มีภาพลักษณ์อบอุ่นและสุขภาพดีทำให้เขากลายเป็นขวัญใจโซเชียลในฉายาจนกระทั่งวันนี้ที่เขายังคงมีร่างกายที่แข็งแรงและหุ่นที่แป๊ะทำให้เรารู้สึกว่าการดูแลตัวเองคือการให้เกียรติชีวิตในทุกวัย นอกจากนี้ศิธา ทิวารียังมีประวัติศาสตร์ชีวิตที่น่าสนใจมากจากการเรียนรู้ในโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 24 จนถึงการเป็นนักบินขับไล่ F5 และ F16 กว่า 8 ปีและการเข้ามาทำการเมืองในพรรคไทยรักไทยและพรรคไทยสร้างไทยทำให้เขามีประสบการณ์และความรู้ที่มีคุณค่า แต่ว่าที่นี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองหรือการเป็นนักการเมืองแต่เราพูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองและการมีชีวิตที่สุขภาพดีที่ทำให้วัยไม่ใช่เรื่องของเลขหรือจำกัดอะไรกลับคือเรื่องของการเลือกที่เราเลือกให้กับชีวิตเองการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องของวัยแต่เป็นเรื่องของการเลือกที่เราเลือกให้กับชีวิตเอง เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้การดูแลตัวเองและมีชีวิตที่สุขภาพดีคือเรื่องที่สำคัญหรือไม่มีความคิดเห็นอะไรไหมที่อยากจะแบ่งปันกับเรามาแบ่งปันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเลยทีเดียว